แย่แล้วครับ ไฟรั่วลง ground ครับ ในบ้านครับ อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้รีวิวบ้านลูก สิ่งที่มีปัญหาก็คือ นี่ครับ เครื่องทำน้ำอุ่น โอนมายังไม่ถึงเดือนเลยครับ ปรากฏว่าช่างมาติดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วไฟรั่ว เนี่ยครับมีไฟ ทั้งทั้งที่เครื่องทำน้ำอุ่นปิด ไฟรั่วเข้ามาในระบบ สังเกตดูนะครับ มันจะมี กระแสไฟมาเห็นไหมครับ ปรากฏว่าคุยไปคุยมาก็คือรั่วมาที่ ground ครับ ระบบ ground ของในบ้าน ก็คือมีไฟ ไหลรั่วมา นี่บ้านแบบ ผมเหนื่อยใจมากเลย เนี่ยครับ นี่เราเสียบไปที่ ground เห็นไหมครับ ถ้าไปเสียบบ้านทุกบ้านเนี่ย มันจะต้องไม่ขึ้นครับ จะต้องไม่ขึ้นโวลต์แบบนี้ ปกติ ที่เป็น ground เนี่ย มันจะต้องไม่มีกระแสไฟ แต่บ้านหลังนี้มีครับ นี่ครับ ทุกปลั๊ก ทุกจุด ขึ้น สิบสอง โวลต์หมด เดี๋ยวนะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ ขึ้นหมดในบ้าน ก็คือไฟมันรั่วมาที่ ground ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เหนื่อยใจมากเลยกับการซื้อบ้านใหม่ คือ เราก็พยายามหาบ้านที่ เอ่อ เหมือนกับ มี แบรนด์มีโครงการที่แบบว่า น่าเชื่อถือ แต่ปรากฏว่า รั่วไฟรั่วครับ แล้วเมื่อสักครู่นี้เรียกช่างโครงการมาช่วยดู ช่างถือไขควงแบบนี้มา <laughs> เพื่อจะมาดูว่ามีไฟไหม คือแบบ ผมก็หนักใจเหมือนกัน คืออุปกรณ์เขาไม่ค่อยมีเลยครับ แบบแต่เขาก็มาดูแบบพื้นฐานนะครับ แต่แค่ว่า คือช่างเขาไม่ค่อย ไม่ค่อย พูดยังไงอะแบบไม่ค่อย professional มากเท่ากับ ทุนจดทะเบียนของบริษัทบริษัทนี้ แต่อย่าว่าเลยครับ ผม พลาดเองมาซื้อเอง <laughs> ก็เดี๋ยวดูการแก้ไขเดี๋ยวผมอัปเดตเป็นระยะระยะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ